บัติตามโดยที่ไม่ลองพิจารณาใคร่ครวญตรึกตรองเลย นั่นเขาเรียกว่าความเชื่อพระเจ้าบอกว่าเราถือว่าโง่นะเราไม่ได้ถือว่าฉลาดคนนั้นคนนี้บอกว่าคนนั้นบอกคนนั้นคนนี้บอกเป็นอย่างนั้นคนมาเป็นมาจะได้ทำแบบนี้ได้ไปสวรรค์ทำแบบนี้ได้ไปสวรรค์ทำแบบนี้ได้ไปสวรรค์ ไม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าเราไม่ได้สอนให้ลูกศิษย์เราโง่ขนาดนั้น ลูกศิษย์เราอ่ะจะฉลาดมากขึ้นถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเขาหยิบสิ่งที่เราสอนมาคิดพิจารณา ให้เห็นว่าสิ่งที่เราพูดการละความโลภการละความโกรธการละความหลงเป็นการ เปิดทางให้ความสุขเข้ามาหาเขาเขาปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไปละความโลภความโกรธความหลงในหัวใจเขาโดยที่เขาไม่ไปวิ่งหาความสุขเป็นการเคลียร์ภาชนะแล้วความสุขจะวิ่งเข้ามาหาเขาเองเขาปฏิบัติจนได้ความสุขของเขาเองพระพุทธเจ้าบอกว่านั่นแหละคือความ นั่นเป็นความสุขที่แท้จริงความสุขที่เราวิ่งเต้นแสวงหามาเมื่อได้มาเราต้องรักษาแต่ความสุขที่ได้จากคุณธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเราไม่ต้องวิ่งเต้นเราไม่ต้องแสวงหาเราไม่ต้องไปปกป้องเพราะว่าเป็นธรรมที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องไปขนขวายมา เราแค่รักษาใจตัวเองให้สงบเราแค่รักษาใจตัวเองให้ตั้งมั่นในสิ่งที่เราสมควรเป็นไม่เอาความโลภความโกรธความหลงมาอาฆาตพยาบาทผูกโกรธแล้วก็เบียดเบียนคนอื่นมากจนเกินไปเดี๋ยววันหนึ่งความสุขก็จะเข้ามาหาเราเองเราหยุดแล้วท่านต่างหากที่ยังไม่หยุดเราหยุดวิ่งเต้นเราหยุดแสวงหาเราหยุดขนขวายซึ่งความสุขทางโลกใจเราจึงสงบลงความสุขอันยิ่งใหญ่อันเรียกบรมสุขจึงวิ่งเข้ามาหาเราเองโดยที่เราไม่ได้ขนขวายวิ่งตามมัน ใจเราจึงสงบใจเราจึงเป็นสุขใจเราจึงเบิกใจเราจึงบานกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเพราะหยุดวิ่งเต้นแสวงหาตามความโลภความโกรธความหลง เป็นความสุขที่แท้จริงไม่ต้องเอาอะไรมารักษามีรถก็ต้องรักษารถมีบ้านก็รักษาบ้านหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นของของเราอย่างแท้จริงเราก็ต้องรักษาไว้ กลัวมันหายกลัวมันสูญเสียกลัวมันพังทลายเราต้องทุกข์เพราะต้องดูแลบำรุงรักษาแต่ความสุขในใจแม้แต่อินพรหมยมยักษ์เทวดาผู้มีฤทธิ์ก็ไม่สามารถมายื้อแย่งแข่งขันเอาไปเป็นของเขาได้ สิ่งใดที่เป็นของเราอย่างแท้เที่ยงแท้แน่นอนคือบุญคือกุศลคือคุณงามความดี นี่แหละคือสิ่งที่เรา จะต้อง
ค่ะ
เรียนรู้และแล้วสิ่งที่เราต้องได้จากพระพุทธศาสนา เพราะสิ่งอื่นเขาบอกว่าไปมูไปบูชาไปทำโน่นทำนี่แล้วจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาไปอ้อนวอนเรียกร้องร้องขอนั่นไม่ใช่ศาสนาพุทธ
1,600
เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าอยู่ดีๆแล้วไปขอใครใครเขาจะให้เรามาได้การอ้อนวอนการร้องขอไม่ใช่ศาสนาพุทธมันเป็นเรื่องความเชื่อของศาสนาพราหมณ์
1,600
ขอได้ทำอะไรได้ถ้าไม่มีบุญมันก็ไม่ได้พระพุทธเจ้าให้สร้างเหตุแห่งบุญอยากกินมะม่วงก็ปลูกมะม่วงอยากร่ำอยากรวยอยากสวยอยากงามก็หมั่นให้ทานรักษาศีลภาวนา
ต้องใช้ของชินโตะแล้ว ชินโตะ
แล้วผลบุญผลกุศลผลทานนั้นอย่างน้อยๆเราไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยไม่ได้สวยไม่ได้งามในภพนี้ชาตินี้แต่อย่างน้อยที่สิ่งที่เราจะได้ตอบแทนมาคือความสุข
นี่ชินโตะ
คือความเบิกบาน คือความสบายใจคือความอิ่มเอิบเพื่อนเรียกว่าบุญ มีจิตใจที่อิ่มเอิบมีจิตใจที่เบิกบานนั่นแหละบุญเหล่านั้นแหละจะหล่อเลี้ยงชีวิตเราบุญกลายเป็นกุศลกุศลกลายเป็นบารมีเมื่อบารมีถึงพร้อมแล้วสิ่งใดสมควรได้สิ่งใดสมควรเป็นสิ่งใดสมควรมีแล้วธรรมชาติเขาจะจัดสรรมาให้เรา อย่ามัวแต่วิ่งเต้นแสวงหาสิ่งที่เราต้องทิ้งมันเลย ทรัพย์สมบัติทางโลกหามาได้มากเท่าไหร่วันใดวันหนึ่งเราก็ทิ้งมัน ไม่งั้นมันก็ทิ้งเราอยู่ดี ลองมาจิตใจสงบมาลองจิตใจตั้งมั่นอยู่กับคุณงามความดีอยู่กับความเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆยอมรับในสิ่งที่มันเป็นจริงๆตัวตนของตัวเองแล้วเรียนรู้มัน แล้วปล่อยวางมันตามความเป็นจริง เราจะได้เป็นอิสระจากเขาเขาจะได้เป็นอิสระจากเรานี่แหละคือความสุขที่แท้จริงที่พระเจ้ากำลังบอกเรา เรามาอยู่กับตัวเองเราเห็นตัวเองว่าเป็นคนแบบนี้เป็นคนโลภเป็นคนโกรธเป็นคนหลงเป็นคนสุขเป็นคนดีเป็นคนชั่วแล้วแต่เราเห็นแล้วเรียนรู้เขา แล้วหาวิธีมาปล่อยมาวางเขาเหมือนเรียนรู้ร่างกายเห็นร่างกายนี้เป็นกองดินกองน้ำกองลมกองไฟสักวันหนึ่งมันก็ต้องเสื่อมสลายลงสู่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ยอมรับมันตามความเป็นจริงมองมันตามความเป็นจริงอยู่บ่อยๆบ่อยๆเมื่อความจริงนั้นมาปรากฏแก่เราเราก็จะไม่ตื่นกลัวกับมันเพราะยอมรับมันแล้วว่าไม่ได้มีอะไรตายแค่ธาตุทั้งหลายกลับคืนสู่ความเป็นจริงของมันดินน้ำไฟลมก็กลับคืนสู่ดินสู่น้ำสู่ไฟสู่ลมแล้วเราล่ะเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ในความหลงหลงในดินหลงในน้ำหลงในลมหลงในไฟหลงในใจว่าเป็นของของเราเราหลงว่าดินน้ำไฟลมเมื่อประชุมรวมตัวกันแล้วหลงว่าเป็นของเราใจอันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวโลภเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวหลงเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวพอใจไม่พอใจมองเข้าหาดีใจอยู่ตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยแต่รู้แค่ว่ามันโลภมันโกรธมันหลง เราก็ไปหลงเอาว่าเราโลภเราโกรธเราหลงเราสุขเราทุกข์เราพอใจเราไม่พอใจแท้จริงแล้วมองดีๆหาเราอยู่ตรงไหนก็ยังไม่มีเลย ถ้าบอกว่าเราอยู่ในหัวใจผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจเราก็ยัง ไม่ตายเราก็ยังคงอยู่ แสดงว่าเราอยู่ในความหลง หลงว่าเราหลงว่าใจของเราหลงว่ากายของเราเรากำลังอยู่ในความหลงพุทธเจ้าจึงบอกว่าจึงมาร่ำเรียนศึกษาศาสตราแห่งการศึกษาเล่าเรียนความจริงของกายของใจแล้วปล่อยวางเราจะได้มีความสุขเราไม่ใช่ได้ต้องไปแบกไปหาม เพราะว่าเมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยเขาเกิดขึ้นแล้วเขาก็เสื่อมสลายไปทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งกายทั้งใจเราจึงไม่ต้องแบกเราจึงไม่ต้องหามสิ่งใดปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติใจเราก็ไม่ทุกข์ใจเราก็ไม่เป็นเดือดใจเราก็ไม่เป็นร้อน ใจเราก็สงบตั้งมั่นได้ มีเท่าที่มีเป็นเท่าที่เป็น เห็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว สามารถมอบความสุขให้เราได้อย่าไปขวนขวายสิ่งที่อยู่ไกลตัวหวังว่าสิ่งที่อยู่ไกลๆจะมอบความสุขให้เราได้ เหมือนที่พูดให้ฟังเมื่อคืนเราคาดเราหวังเราหมาย ว่าโตตอนเด็กๆโตขึ้นคงจะมีความสุขเมื่อโตขึ้นเรียนจบคงจะมีความสุขเรียนจบมีงานทำแล้วก็จะมีความสุขพอทำงานแล้วก็อยากได้ลูกได้เมียแล้วก็จะมีความสุข มีบ้านจะมีความสุขมีรถจะมีความสุขเราหลอกตัวเองวิ่งไปวิ่งมาสุดท้ายแล้วเหมือนคนที่มองเห็นหีบอยู่บนยอดเขา ก็ต่างเพ้อฝันว่าเมื่อเปิดหีบออกทรัพย์สมบัตินั้นจะเต็มในหีบนั้นต่างคนต่างขนขวายต่างคนต่างปีนไปปีนไปปีนไปเพื่อจะไปอยู่สู่ยอดเขาเพื่อจะไปเปิดเอาสมบัติในหีบนั้นพอเปิดหีบนั้นออกมาเป็นแค่หีบเปล่าไม่ได้มีสมบัติอะไรเลยอยู่ในนั้น เราก็เหมือนกันวิ่งเต้นแสวงหาความสุขจากสิ่งต่างๆจนลืมความสุขในปัจจุบันนี้จนลืมความสุขในตอนนี้ลืมมองสิ่งข้างๆลืมมองต้นไม้ลืมมองทุกสิ่งที่อยู่รอบข้างเราเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราพอมีพอเป็นได้ แต่เราไปคาดไปหวังไปหมายเรื่องราวของอนาคต วันหนึ่งเราก็ตายจากมันสุดท้ายแล้วเราก็เหมือน บุรุษผู้ปีนขึ้นไปหาหีบนั้น ว่างเปล่า ไร้สิ่งใดตอบแทน ตอนที่จะต้องสิ้นลมหายใจ ตอนนั้นจะรู้สึกผิดตอนนั้นจะกลับตัวกลับใจได้ มันก็สายไปเสียแล้ว เพราะว่าทั้งชีวิต ใช้แรงเพื่อปีนป่ายขึ้นสู่ยอดเขาไปหมดแล้ว เปิดหีบออกมาแรงจะลงกลับไปก็ไม่มีแล้วเพราะว่าแรงทั้งหมดทุ่มไปเพื่อการที่จะมาเปิดหีบ ว่าไม่อยากให้ใครเกิดมาเจอพระพุทธศาสนาแล้วมัวแต่วิ่งหาในสิ่งที่ผิดพลาดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องในสิ่งที่ไม่ควร สิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่ควรสั่งสมไปเราควรเอาไว้ บุญกุศลติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติคุณงามความดีติดตามตัวเราไปทุกชาติธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าจะฝังไว้ในจิต เวียนว่ายตายเกิดภพใด กุศลผลบุญนั้นก็จะพาเราเวียนว่ายตายเกิดไปเจอแต่ความสุขความเจริญนี่คืออำนาจนี่คือคุณของความคุณงามความดี ทำให้เรายิ้มได้ ทำให้เราเบิกบานได้นี่แหละความสุขนี่แหละคือบุญนี่แหละคือกุศลนี่แหละคำสอนของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้เป็นไปเพื่อสร้าง เป็นไปเพื่อละ เนาะเป็นไปเพื่อปล่อยวาง ดีนะไม่ว่ากัน ดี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  ตลอดระยะเวลาเส้นทางที่ผ่านมา ครูบาใช้เวลาทำงานทำหน้าที่แทนพระเจ้า ครูบาบอกว่าพ่อพระพุทธเจ้าเพิ่นไม่มีสิ่งใดแล้วเพิ่นทิ้งไว้ให้แค่ธรรมถ้าธรรมตกมาถึงยุคมือเราแล้ว เราจะปล่อยธรรมนั้นให้หายสาบสูญไปกับโลกใบนี้ครูบาว่านั่นน่าเกลียดมาก เราอุตส่าห์เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างโกนเกล้าเข้าบวชในพระพุทธศาสนามาเพื่อ ปฏิบัติขัดเกลาพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจึงศึกษาศึกษาแล้วก็นำไปปฏิบัติเมื่อปฏิบัติเมื่อรู้แล้วเห็นแล้วเข้าใจแล้วเธอจงนำมันมาถ่ายทอดทำหน้าที่แทนพ่อศาสนานี้จะได้ยั่งยืนคนนี้คน ศาสนาอื่นจะไม่ได้เข้าใจศาสนาพุทธผิดทุกวันนี้เขาเข้าใจศาสนาเราผิด เขาไปอ้อนวอนเขาไปขอหวยเขาไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ร่ำให้รวย ให้ได้ มีแต่ไปขอไปขอไปขอพระเจ้าบอกว่า เราไม่ได้สอนให้ใครมาขอเราแล้วจะได้ร่ำรวยเราสอนให้เขาสร้างเหตุแห่งความร่ำรวย สร้างเหตุแห่งสติสร้างเหตุแห่งปัญญานี่คือสิ่งที่พระเจ้าสอน เราไม่ได้สอนให้ลูกเราหลง พ่อรักเราพระพุทธเจ้ารักเราพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราหลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้หลงในตัวพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราเรียนรู้ความจริงแล้วปล่อยวางมัน ทุกขังอริยสัจจัง ความจริงคือทุกโลกใบนี้ ลองเรียนรู้สิ สัจจะของโลกใบนี้คือความทุกข์ เราทุกข์ เราก็อยากจะออกจากกองทุกข์โดยการขอคนนั้นขอคนนี้พระเจ้าบอกว่าอย่าทำอย่างนั้นเลย ก็รู้ว่ามันทุกข์แล้วทำไมไม่เรียนรู้เอาปัญญาจากมัน แล้วเราทำไมไม่เรียนรู้เอาความทุกข์นั้นมาสอนใจเราเองไม่ให้เราไปทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ทำไมไม่สอนมันให้เห็นความจริงนั้นเมื่อสอนว่ากายเป็นทุกข์เมื่อใจเป็นทุกข์ทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นทุกข์แล้วเราจะเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัดคลายกำหนัดจิตเธอจะหลุดพ้นหลุดพ้นก็รู้ว่าเธอหลุดพ้นหลุดพ้นออกจากกายหลุดพ้นออกจากใจ หลุดพ้นออกจากความทุกข์ทั้งมวลนี่คือสิ่งที่พ่อเรากำลังสอนเรา จะได้ไม่เข้าใจพระพุทธศาสนาผิดเนาะ เดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปหอบเงินไปซื้อสวรรค์เลย สวรรค์เป็นที่อยู่ของคนดี ทำตัวทำกายทำใจให้ดีแล้วเราก็จะได้ไปที่ที่ดี เนาะอย่างว่านะ
สาธุ
ก็เป็นบุญแล้ววันนี้มีโอกาสได้มาพบครูบา
เดี๋ยวท่านจะเดินธุดงค์ ไปเมืองเลยพอดีมีคนนิมนต์ไว้
อ่า
จะเดิน
อำเภอเมือง
นี่เดิน
ฮะ
เข้าอำเภอเมืองเหรอคะ
ตรงข้ามโรงพยาบาลหรือบขส.เก่าใช่ไหม ข้างโรงพยาบาลบขส.เก่าเขาบอก
ข้างบขสเก่า
ใช่ใช่
อืม
เยื้อง
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะมันอยู่เส้นเดียวกันตรงหน้าตรงข้ามกับ หน้าโรงเรียนเมืองเลย เป็นซอยที่เป็นเซเว่นค่ะแล้วก็จะตรงลงไปข้างขวามือจะเป็นบขสเก่าข้างซ้ายฝั่งซ้ายมือจะเป็นหลังโรงพยาบาล ค่ะ
ดีๆเรามาช่วยกันนะ
ค่ะ
พระเจ้าบอกว่าไม่มีใครช่วยประกาศศาสนาได้ดีเท่ากับเรา
ค่ะ
เพราะว่าเราเป็น ลูกพระพุทธเจ้า ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาคือพุทธบริษัทสี่ ท่านบอกว่าวิธีง่ายนิดเดียวที่พระพุทธศาสนานี้จะเจริญรุ่งเรือง เขาบอกว่าดอกไม้ที่มันหอมอ่ะ ใครก็อยากเอาไปให้กันดอมดม เราเหมือนกันใครที่มีจิตใจเบิกบานใครที่จิตใจมีเมตตารู้จักให้อภัยคนอื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานมีออร่าแห่งความสุขดอกไม้ก็มีออร่าของกลิ่นหอม มนุษย์ทั้งหลายมีออร่าแห่งความสุขเขาก็อยากรู้ว่าเอ๊ะเราไปทำอะไรมาเราถึงมีความสุขเอ๊ะเราไปทำอะไรมาเราถึงเป็นคนไม่มักโกรธ ไม่มักโลภไม่มักหลงเดี๋ยวเขาก็อยากรู้อีกว่าเราไปทำอะไรมาเดี๋ยวเขาก็จะได้มาศึกษาร่ำเรียนวิชาแห่งศาสตร์แห่ง พระพุทธศาสนาเองโดยที่เราไม่ต้องเข้าวัดแล้วยังมักโกรธเข้าวัดแล้วยังมักโลภนั่นเรากำลังทำร้ายเพื่อน แล้วถ้าเข้าวัดเข้าวามาแล้วรู้จักจิตใจเบิกบานมีเมตตาใครเห็นเราไปพูดกับใครเขาก็รับรู้แห่งออร่าแห่งความสุขเราได้เขาก็ย่อมอยากมาศึกษาเขาก็อยากมาปฏิบัติเหมือนที่เราเคยเดินทางผ่านมา เหมือนนาง วิสาขาเห็นไหม เพราะเราแกมีออร่าแห่งความสุข มีออร่าแห่งการรู้จักแบ่งปัน ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชื่นชอบ ใครเห็นก็ใครก็อยากตามไปทำบุญด้วย เห็นเหมือนกัน เราก็เหมือนกัน รู้จักมีเมตตา รู้จักแบ่งปัน จนวันหนึ่งเขาได้อยากรู้ว่าเราไปทำอะไรมา เนาะ ฝากไว้ ไป จะไปทำงานแล้ว ไป สาธุ สาธุ กำลังชากำลังอร่อยเลย นี่
ชากำลัง
พอ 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 ชาจีน ชาจีน ดี
จีนจริง
จีนจริง
เพราะว่าเขาเอามาจากเมืองจีน
ชาจีน
ไม่ใช่จีนปลอม เพื่อนเขาไปแล้วก็ซื้อมาฝากกระป๋อง
ถวายครูบาสักแก้วเลย
อ๋อครับ
เอา
เอาไปเลยได้หมดเลย
เอาไปเลย แบ่งกัน แบ่งกัน
ยังร้อนอยู่ ยังร้อนอยู่